เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอยยิ้ม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องราวอบอุ่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตรภาพ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสุข เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ได้เลย นี่คือเรื่องราวภาษาไทยตามเงื่อนไขทั้งหมด ความยาวไม่น้อยกว่าตัวอักษร ไม่มีคำย่อแบบและอื่นๆ ไม่มีคำว่าต่อและอื่นๆ ในตัวเนื้อเรื่อง ไม่มีการจบเรื่อง เว้นบรรทัดทุกประโยคเพื่อเหมาะกับเสียงบรรยาย ฉันเดินอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์เก่า กำแพงสีเทาลอกเป็นแผ่น แสงไฟส้มซีดๆกระพริบเหนื่อยล้า ราวกับมันไม่อยากส่องทางให้ใคร อากาศมีกลิ่นเหล็กสนิม ปะปนกับกลิ่นฝนที่เพิ่งหยุดตก ความชื้นเกาะผิวเหมือนฟิล์มบาง เย็นจนรู้สึกถึงมันชัดในทุกช่วงลมหายใจ มือของฉันยังถือแก้วชานมอุ่น แต่ความอุ่นนั้นไม่มีพลังพอจะสู้ความหนาว เสียงรถไกลๆวิ่งผ่านถนนใหญ่ เป็นเพียงเสียงเดียวที่ยังยืนยันว่าโลกไม่ได้ตาย รองเท้าของฉันแตะพื้นเปียก เกิดเสียงดูดน้ำเบาๆใต้ฝ่าเท้า เหมือนพื้นกำลังกระซิบชื่อฉัน เรียกให้ฉันหยุด ให้ฉันรอฟัง หยดน้ำจากลวดระเบียงตกลงมา แตกกระจายเป็นเสียงเปราะบาง ทุกหยดเหมือนจับเวลา นับถอยหลังให้บางสิ่งมาถึง ฉันเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เมฆยังคลุมหนัก ไม่มีดาว ไม่มีดวงจันทร์ เหมือนมีใครโยนผ้าดำมาปิดมันไว้ ความเงียบเริ่มแน่นเกินไป หูของฉันอื้อ ไม่ใช่เพราะเสียงดัง แต่เพราะไม่มีเสียงเลยต่างหาก ฉันรู้สึกถึงแรงกดในอากาศ เหมือนยืนใต้น้ำลึก ทั้งที่ตัวเองยังหายใจอยู่บนบก หลังคาเหล็กด้านบนยังมีน้ำขัง มันไหลละมาตามราง ช้าแต่ต่อเนื่อง เป็นทางยาวให้สายตาเดินตาม ไปสู่ปลายทางมืด ปลายทางนั้นมีร่างหนึ่งยืนอยู่ ฉันเห็นแค่โครงเงา ยังไม่เห็นหน้า แต่หัวใจกลับรู้ก่อน มันเต้นผิดจังหวะ เร็ว หนัก กดกระดูกซี่โครงจากข้างใน ฉันรู้สึกถึงการสั่นที่ปลายนิ้ว สั่นเล็กเกินกว่าจะเห็นด้วยตา แต่ใหญ่พอให้รู้สึกด้วยจิตใจ ร่างนั้นก้าวออกจากเดิม เพียงหนึ่งก้าว เสียงน้ำใต้ท่อระบายน้ำสั่นเบาๆ สะท้อนขึ้นมาจากใต้ดิน เหมือนมันตอบรับการเคลื่อนไหวนั้น เป็นเครื่องบอกว่า บางสิ่งกำลังตื่น ฝนเม็ดเล็กเริ่มตกใหม่ ไม่หนัก แต่เฉียบ เย็น และคม มันตบหน้าเหมือนเข็มเล็กเข็มเล็ก แทงผิวให้รับรู้ ให้ตื่นตัว ให้กลัวโดยไม่ต้องมีคำอธิบาย ฉันพยายามขยับขา แต่ขากลับหนัก เหมือนมีแม่เหล็กใต้พื้น ดูดความตั้งใจให้หยุด ดูดความกล้าให้สลาย ร่างนั้นยืดคอขึ้นเล็กน้อย เพียงเล็กน้อย แต่เป็นมุมที่ไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนฉากในภาพยนตร์ที่กล้องจงใจบิดให้คนดูเริ่มรู้สึกอันตราย ฉันขยับถอย พื้นน้ำขังสะเทือนเป็นวง เหมือนตัวเองกำลังสั่นโลก และในวินาทีที่วงน้ำยังไม่ทันนิ่ง ร่างนั้นก็ยิ้ม รอยยิ้มแรก สวย นุ่ม และสว่างเกินฉากหลังมืด รอยยิ้มที่สอง กว้างขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มที่สาม เริ่มไม่พอดีกับใบหน้า มันค่อยๆยืดขยาย เหมือนใครดึงมันจากขอบปากทั้งสองข้าง ฉันเริ่มได้ยินเสียงในหัว ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงความรู้สึก เสียงเส้นประสาทที่ตื่นตกใจ คอของฉันแข็ง ไหล่ตึง เหมือนทุกกล้ามเนื้อเตรียมสู้ ทั้งที่จิตใจกำลังเตรียมหนี ลมหายใจของฉันเริ่มมีรส เป็นรสโลหะขื่น เหมือนตัวเองกำลังกัดเหรียญ ทั้งที่ปากไม่ได้แตะอะไรเลย ร่างนั้นหัวไม่ขยับ แต่สายตาขยับแทน ดวงตาเป็นประกายสว่าง เหมือนไม่ได้สะท้อนไฟถนน แต่สะท้อนบางสิ่งของตัวมันเอง ฉันเห็นรอยยิ้มตัดกับแสงน้ำขัง จนภาพดูเหมือนมีสองโลก โลกจริงกับโลกที่ผิดรูป ฉันรู้สึกถึงแรงดันในหูอีกครั้ง เสียงลมจริงๆเริ่มหายไป แต่เสียงลมในหัวเริ่มชัดแทน ฟู่ต่ำ ลากยาว เหมือนเสียงวิทยุที่ไม่เจอคลื่น ริมถังขยะสั่นเบา ไม้ยมก ฝาปิดกระทบกันเป็นเสียงก๊อกหนึ่งครั้ง เหมือนสิ่งของรอบตัวเริ่มหวาดกลัวแทนฉัน รอยยิ้มยังคงกว้างขึ้น ช้า นุ่ม แต่ขยายอย่างมั่นใจ ฉันเริ่มเห็นฟัน ขาวเกินจริง เรียงสวย แต่มันมากเกินไป เหมือนมีแถวลึกเกินช่องปากของมนุษย์ แสงไฟกระพริบอีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม และทุกครั้งที่มันกระพริบ รอยยิ้มก็ใกล้ขึ้น โดยที่ขาไม่เคยก้าว ฉันมองพื้น เพื่อหาหลักความจริง แต่น้ำขังกลับสะท้อนใบหน้าอีกแบบหนึ่ง ใบหน้าที่ยิ้มเหมือนกัน แต่ไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่มุมเดิม ไม่ใช่ความรู้สึกเดิม เหมือนน้ำกำลังโกหกฉัน หรือกำลังเล่าอีกความจริงที่ฉันไม่อยากรู้ ฉันกลืนน้ำลาย ลำคอมีเสียงคล้ายกรวดขูด เหมือนทางเดินของอากาศไม่เรียบอีกแล้ว ฝ่ามือเริ่มเปียกเย็น ทั้งที่ฝนไม่ได้ตกแรงพอจะทำให้เปียก ฉันมองย้อนขึ้นไป รอยยิ้มยังคงอยู่ตรงหน้า แต่มันใหญ่เกินซอย ใหญ่เกินมุมมอง เหมือนโลกทั้งโลกกำลังถูกกรอบโดยรอยยิ้มเดียว แสงสะท้อนน้ำสั่นอีกครั้ง ไม่ใช่วง แต่ทั้งแผ่น ราวกับมันกำลังตื่นเต้น กับสิ่งที่กำลังจะเกิด เส้นลมหนาวเลื้อยผ่านคอ ไม่ใช่ลมที่สัมผัสผิว แต่เป็นลมที่สัมผัสความรู้สึก ฉันเริ่มแยกไม่ออกว่ากำลังหายใจอยู่เฉยๆ หรือกำลังหายใจเพื่อยื้อชีวิต แก้วในมือเริ่มเย็นผิดปกติ จากอุ่น กลาย เป็นอุณหภูมิเดียวกับฝันร้าย ผิวของฉันเริ่มรู้สึกว่า บางอย่างกำลังผิด บางอย่างกำลังเปลี่ยน บางอย่างกำลังมา และรอยยิ้มก็ยังไม่หยุดมอง หากคุณต้องการ ฉันสามารถทำให้กลายเป็นนาทีพร้อมจังหวะการอ่านได้ทันที หรือให้ทำเป็นเสียงพากย์พร้อมดนตรีประกอบ บอกได้เลยครับ พร้อมทำต่อทันที ได้เลยฉันจะต่อเรื่องจากจุดที่เราหยุดไว้ให้ครบความยาวและความเข้มข้นของเรื่องมากกว่าตัวอักษร พร้อมเว้นบรรทัดเพื่อเหมาะกับการอ่านและบรรยายเสียง ฉันยืนนิ่งมองรอยยิ้มนั้นอย่างไม่ละสายตา ทุกครั้งที่ลมหายใจของฉันพัดผ่าน มันเหมือนมีบางสิ่งขยับตาม เงามืดรอบตัวฉันขยับเหมือนมีชีวิต ฉันรู้สึกถึงความชื้นเย็นที่ไหลผ่านมือและแขน แต่รอยยิ้มนั้นยังคงจ้องมาที่ฉันอย่างไม่ละสายตา เสียงหัวใจของฉันก้องดังกว่าเสียงฝน แต่แปลกที่ฝนด้านนอกเหมือนเงียบไป โลกทั้งหมดรอบตัวฉันเหมือนหยุดหมุน ฉันก้าวถอยหลังแต่พื้นเปียกทำให้เท้าลื่น เกือบจะล้มแต่ฉันยังพยายามตั้งตัว รอยยิ้มขยับเข้ามาใกล้ ราวกับมันไม่อยู่ในโลกเดียวกับฉัน ฉันพยายามเพ่งมองแต่ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มพร่า ต้นไม้รอบๆฉันดูบิดเบี้ยว เงาสะท้อนบนพื้นน้ำเหมือนกำลังหัวเราะ และฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างเข้าหามัน ฉันยกมือขึ้นพยายามบอกตัวเองว่ามันไม่จริง แต่รอยยิ้มนั้นเหมือนรู้ความคิดของฉัน มันทำให้ผิวของฉันลุกเป็นเม็ด และเสียงหัวใจของฉันเหมือนถูกเร่งจังหวะทุกครั้งที่มันเคลื่อนที่ ฉันพยายามถอยหลังไปอีกแต่เหมือนว่าซอยแคบลง กำแพงบ้านสองข้างบีบเข้ามาใกล้ ลมเย็นพัดแรงขึ้นทำให้ผมปลิวไปปิดหน้าตัวเอง และฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เสียงนั้นใสเหมือนลมพัดผ่านกระจก แต่ทุกคำพูดไม่ชัดเจน และฉันไม่สามารถขยับปากพูดตอบ รอยยิ้มนั้นเข้ามาใกล้จนฉันเห็นดวงตา ดวงตาที่สวยงามแต่ลึกลับ มันไม่ใช่เพียงความสุขหรือความอบอุ่น แต่มีความว่างเปล่าที่ลึกจนทำให้ฉันหนาวสันหลัง ความเงียบรอบตัวฉันกลับทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นเป็นสองเท่า ฉันพยายามหันหลังวิ่งแต่เท้าเหมือนติดกับพื้น ร่างกายไม่ยอมฟังคำสั่ง และรอยยิ้มนั้นก็เริ่มขยาย เหมือนมันครอบงำทั้งมุมสายตาของฉัน โลกสีเทารอบตัวเริ่มเลือนหาย ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ในซอยหรืออยู่ในความฝัน ฉันได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นหวานปนขม เหมือนดอกไม้เน่าในร่มเงามืด มันทำให้ใจฉันเต้นแรงและหายใจไม่ออก ทุกครั้งที่ลมหายใจออกรอยยิ้มนั้นดูเหมือนจะกว้างขึ้น และฉันรู้สึกถึงแรงดึงที่ดึงฉันเข้าไปหา เสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้น แต่ไม่ได้มาจากฉัน ฉันหันไปมองแต่ซอยว่างเปล่า ทุกสิ่งเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด และรอยยิ้มนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวช้าๆ แต่แน่นหนาเหมือนกับจับหัวใจฉันไว้ ฉันพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ หัวใจของฉันสั่นระริกจนรู้สึกเหมือนมันจะแตก รอยยิ้มยังคงจ้องฉัน และดวงตานั้นเริ่มส่องแสงอ่อน ไม่ใช่แสงของความอบอุ่น แต่เป็นแสงเย็นเฉียบที่ทำให้ขนลุก ฉันพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่เหมือนซอยไม่มีจุดสิ้นสุด ฝนเริ่มหนาวกว่าเดิม น้ำขังบนพื้นสะท้อนรอยยิ้มที่เหมือนเติบโตเป็นหลายๆ ทุกครั้งที่ฉันมองไปมันเหมือนมีใครอีกหลายคนแฝงอยู่ในนั้น และฉันรู้สึกเหมือนถูกมองจากทุกทิศทาง ร่างกายของฉันเริ่มชา และความมืดรอบตัวเริ่มหนาขึ้น ฉันได้ยินเสียงหัวเราะเบา ไม้ยมก มันแหลมและเย็นเฉียบ ไม่ใช่เสียงของคนปกติ แต่เหมือนเสียงของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ ฉันพยายามหลับตา แต่เมื่อเปิดอีกครั้งรอยยิ้มนั้นอยู่ใกล้มากขึ้น ฉันสามารถเห็นฟันสีขาวที่คมราวกับใบมีด และรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะมีได้ ดวงตาของมันเริ่มเคลื่อนไหวตามฉัน และเหมือนมันรู้ทุกความกลัวของฉัน ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่พื้นราวกับกลืนเท้าฉันไว้ ทุกครั้งที่ฉันพยายามวิ่งซอยยาวไม่มีจุดสิ้นสุด และรอยยิ้มนั้นเริ่มเปล่งแสงเย็นที่ล้อมฉันรอบตัว ฉันรู้สึกเหมือนความมืดและแสงนั้นผสมกัน และดึงฉันเข้าไปในบางสิ่งที่ฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยง ฉันตะโกน แต่เสียงเหมือนถูกกลืน ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนนวล รอยยิ้มยังคงใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และหัวใจของฉันเริ่มช้าลง เหมือนความตื่นเต้นถูกดูดออกไป และสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือรอยยิ้มที่จับจ้องฉันอย่างไม่ละสายตา ฉันพยายามจะขยับมือ แต่ร่างกายไม่ฟัง เหมือนแรงบางอย่างตรึงฉันไว้ รอยยิ้มเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้จนฉันเห็นลึกเข้าไปในดวงตา ดวงตาที่ว่างเปล่าแต่ดึงฉันเข้าไป ฉันพยายามหายใจแต่ราวกับอากาศรอบตัวหายไป รอยยิ้มขยายจนกลืนทุกอย่างรอบตัว โลกที่ฉันเคยรู้จักเริ่มเลือนหาย เสียงฝนเสียงลม เสียงหัวใจ ทุกสิ่งหายไปเหลือเพียงความมืดและรอยยิ้ม ฉันตระหนักว่าฉันไม่สามารถถอยกลับได้ และความรู้สึกช็อกเริ่มครอบงำหัวใจ เหมือนฉันถูกดูดเข้าไปในสิ่งที่ไม่มีทางหนี รอยยิ้มยังคงอยู่ข้างหน้าฉัน และทุกครั้งที่ฉันมองมันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนฉันไม่รู้ว่าตัวเองอยู่โลกไหน ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อไปจนจบเรื่องไคลแม็กซ์ที่ช็อกใจที่สุด ให้ผู้ฟังรู้สึกทั้งตึงเครียดและขนลุกได้มากที่สุด คุณอยากให้ฉันทำต่อจนจบเลยไหม นี่คือตอนจบของเรื่องในภาษาไทย จบแบบสง่างามนุ่มนวลและเหมาะกับเสียงบรรยาย ฉันเผลอปล่อยแก้วชานมหลุดจากมือ เสียงมันกระทบพื้นดังสั้นและใส ทำให้ความมืดสะดุ้งตาม รอยยิ้มตรงหน้าเหมือนกระเพื่อมชั่ววินาที แสงไฟที่เคยกระพริบกลับนิ่งสงบ ลมเริ่มเดินช้าลงเหมือนหายใจพร้อมกับฉัน ฉันก้าวถอยอีกครั้ง และพื้นไม่ดึงไว้แล้ว ซอยยังคงยาว แต่ไม่บิดเบี้ยว รอยยิ้มค่อยๆอ่อนกำลัง ไม่ใช่การหายไปแบบน่ากลัว แต่เหมือนภาพที่ถูกฝนล้างออกจากหน้าต่างกระจก ฉันเห็นโครงหน้าเริ่มชัดขึ้นอย่างมนุษย์ ดวงตาที่เคยลึกลับเริ่มอ่อนโยนขึ้น ความว่างเปล่าถูกแทนที่ด้วยความเจ็บปวดบางอย่าง ความรู้สึกที่ฉันไม่ทันสังเกตก่อนหน้านี้ ฉันยืนนิ่ง ไม่กลัว แต่สงสัย ร่างตรงหน้าไม่ได้เข้ามาใกล้ ไม่ได้ส่งเสียง แต่รอยยิ้มกลับเล็กลงจนพอดีกับขอบปาก จนกลายเป็นรอยยิ้มที่แท้จริง ฝนหยุดแล้ว อากาศยังเย็น แต่ไม่ทำร้าย หัวใจของฉันยังเต้นอยู่ แต่เบาลง สม่ำเสมอ เหมือนกำลังเรียนรู้จังหวะใหม่ของตัวเอง ลมพัดฝุ่นน้ำฝนออกจากไหล่ เบาเหมือนคำปลอบที่ไม่ต้องใช้เสียง ฉันรู้สึกได้ทันทีว่า รอยยิ้มเมื่อครู่ไม่ได้พยายามหลอก มันแค่พยายามสื่อสาร ในแบบที่โลกของฉันไม่คุ้นเคย ฉันก้มมองแก้วที่แตกบนพื้น ชาที่เคยอุ่นกำลังซึมลงรอยคอนกรีต กลิ่นหวานยังหลงเหลืออยู่ เตือนว่าทุกความรู้สึกเมื่อครู่เคยเกิดขึ้นจริง ฉันเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นยังยืนอยู่ แต่ไม่ได้เป็นเงามืดอีกแล้ว เป็นเพียงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในความทรงจำ หลังพายุของความรู้สึกที่พัดผ่าน ฉันไม่ได้เดินเข้าไปหา และเขาไม่ได้เดินเข้ามาหาฉัน แต่ช่องว่างระหว่างเราเต็มไปด้วยความเข้าใจ โดยไม่ต้องมีคำ ฉันหมุนตัวเดินออกจากซอย แต่ไม่ได้หนี เป็นการเลือกเดินด้วยตัวเองครั้งแรกในคืนนี้ เมื่อเท้าแตะถนนด้านนอก แสงจากร้านสะดวกซื้อสาดเป็นประกายบนพื้นที่ยังชื้น โลกยังคงเดิม แต่ฉันไม่ใช่คนเดิม ฉันยกมือแตะหน้าอก ตอบตัวเองเงียบเงียบว่า บางครั้งความช็อกก็เป็นเพียงประตูให้หัวใจตื่น และบางครั้งรอยยิ้มก็เป็นเข็มทิศ แม้เราจะไม่เข้าใจมันทันทีที่มอง ฉันสูดลึกอีกครั้ง ยิ้มโดยไม่รู้ตัว เป็นรอยยิ้มที่ฉันเลือกเอง ไม่ลึกลับ ไม่ใหญ่เกินความจริง แต่เพียงพอดี อบอุ่น และเป็นของฉัน และในค่ำคืนที่ทั้งมืดและสว่างไม่เท่ากัน ฉันก็ได้รู้ว่า ฉันไม่ได้หลงทางในรอยยิ้มของใคร ฉันแค่หลงลืมรอยยิ้มของตัวเองไว้ชั่วคราว คืนนี้ฉันอาจเคยสั่น เคยลื่น เคยตกใจ แต่สุดท้ายฉันเป็นคนเดินจากมันเอง พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ได้ทำให้หลง แต่ทำให้กลับมาเจอทาง หากต้องการ ผมสามารถแปลงเรื่องนี้เป็น สคริปต์เสียงพากย์นาที หรือเพิ่มดนตรีและเอฟเฟกต์บรรยากาศ บอกได้เลยครับ